แขวนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทน
สมเด็จบางขุนพรหม
ทุกตัวเป็นเกลียว
พิมพ์ฐานแซม
คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ใครเล่า จะเล้ยวแม่ผู้เดียว
ดูมวีลสารครับ จัดจ้านครับ
แม่ของผู้ใด
เนื้อเดียวกับ พิมพ์ บางขุนพรหมหูใบสีครับผม เนื้อเดียวกันมวลสารเดียวกันครับ ใช้ออกมาขาว เต็มองค์ครับ
แขวนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน
สมเด็จ บางขุนพรหมเนื้อจะนุ่มครับนุ่มนุ่น มวลสารไม่ค่อยจะเยอะครับ ไม่สังเกตจะไม่เห็นนี่นะครับซุ้มกอครับอยู่หน้าครับ ซุ้มกอ ซุ้มกอ ครับขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม